ธรรมะ ต้องอาศัยความสงบ จึงจะได้ความ เราทำความสงบ ให้อยู่คงที่ ตั้งจิตให้ แน่วแน่อยู่กับที่ไม่ให้ส่งไปมา ข้างหน้าข้างหลัง จึงจะฟังธรรมนั้นได้ชัดเจน ธรรมที่เราฟัง โดยส่วนมาก ฟังแต่สูงสูง ไม่ฟังขั้นต่ำ แต่แท้ที่จริงขั้นต่ำๆก็ยังไม่ได้ ต้องหัดขั้นขั้นต่ำนี้ให้ได้ไปก่อน เราเพิ่งฟังสูงไปเลย เบื้องต้น ที่เราทำความกราบไหว้ เคารพนับถือพระพุทธธรรมพระสงฆ์ เท่านี้แหละเบื้องต้น ถ้าหากว่า จิตเราแน่วแน่เต็มที่ กราบที่หนึ่งถึงพระพุทธเจ้า กราบที่สองระลึกถึงคุณพระธรรม กราบที่สามระลึกถึงคุณพระสงฆ์ ทำความอิ่มความเต็ม ให้เกิดขึ้นในใจของตน เท่านี้ก็พอแล้ว สมาธิแน่วแน่แล้ว เดี๋ยวนี้เรากราบ ไม่ทราบว่ากี่ครั้งกี่หน ไม่ถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์เลยสักที ใช้ไม่ได้ เรากล่าวคำ สนามถึงพระพุทธเจ้า อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาเป็นต้น กล่าว พนาม ถึงพระ ธรรมพระสงฆ์ก็เหมือนกัน ถ้าจิตเราแน่วแน่ถึงคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์จริง ก็เป็นประโยชน์ จิตเราแน่วแน่เท่านั้น ที่ยิ้มพอ เต็มตื้นขึ้นมา เกิดปีติ อันนั้นเรียกว่าพื้นฐานของ ภาวนา ตลอดถึงกล่าว นะโม อิติปิโสโสคโตสุปฏิปโน ก็อันเดียวกันนะ ถ้าหากจิตเราแน่วแน่เต็มที่ เป็นอันว่าสงบ ถึงคุณพระพุทธเจ้าถึงคุณพระธรรมแท้จริง อย่าไปเข้าใจเรื่องของตื้น ธรรมะของเรานี่แหละเป็นของลึกอยู่ที่ใจ ไม่ใช่ตื้นไม่ใช่ลึกลึกอยู่ที่ใจ มันธรรมะอันที่เรากล่าวนั้น ก็เป็นของตื้นของลึกไม่เป็นปัญหา ถ้าใจลึกซึ้งเข้าถึงคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์จริงๆแล้ว เป็นนั้นว่าจิตเต็มตื้นอิ่มเอิบขึ้นมาในใจ เกิดปีติปราโมทย์ เกิดสมาธิ แน่วแน่ในใจ สมาธิยังเป็นซะก่อน อย่าเพิ่งไป เจริญปัญญาวิปัสสนาเลย เจริญวิปัสสนามันก็เป็นไปไม่ได้แล้ว วิปัสสนาไม่ใช่ของเป็นง่าย เป็นแต่ละครั้งละทีนี่จัง หลายปีหลายสิบปีก็จะเป็น วิปัสสนาเป็นของเป็นเอง ไม่ใช่วิปัสสนิก มันคิดสงสัยไม่ใช่วิปัสสนา ถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้ว มันชัดเจนแจ่มแจ้งขึ้นในใจ ลงอนิจจังทุกขังอนัตตาหมดสภาพทั้งหลายทั้งโลกนี้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง ราบลงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหมด นั่นเองจึงเป็นจึงเป็นวิปัสสนา คราวนี้ พูดลำดับถึงเรื่องศีล เมื่อกล่าวถึงคุณพระพุทธธรรมประสงค์ที่เราทำไปเบื้องต้นแล้ว ศีล จะเป็นศีลห้าหรือศีลแปดศีลเจ็ดศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็เอาเถอะ เรารักษาศีลได้แล้ว เมื่อกรวดกราพิจารณาถึงเรื่องว่าศีลข้อนั้นข้อนั้นแล้วงดเว้น เจตนาวิเจตนาวิรติงดเว้น เห็นศีลสมบูรณ์บริบูรณ์ขึ้นมาในตัวของตนแล้ว เห็นว่า บาปกรรมนั้นๆเราไม่ทำ เรางดเว้นได้แล้ว ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าเป็นต้นไป เรางดเว้นจากความชั่ว ความชั่วเหล่านี้แหละ พระพุทธเจ้าท่านเทศนาว่าบาป บาปบาปธรรม เรางดเว้นได้แล้ว ไม่เชื่อมั่นในศีลของตน ว่าคนเราเกิดขึ้นมาในโลกนี้ ใครจะมีศีลเท่า จะมีศีลห้าครบบริบูรณ์ มีศีลห้าแล้วก็เอาเถอะ ไม่พิจารณาถึงศีลของตน ศีลนั้นก็ไม่เป็นผลอีก ต้องพิจารณาถึงศีล ที่เรางดเว้นจากข้อนั้นแล้ว เกิดความปลื้มปีติอิ่มใจพอใจ เรียกว่าทำความอิ่มความพอ ในการที่เรามีศีลห้า ในการที่เรามีศีลแปด ในการที่เรามีศีลจิตศีลสมาธิเจ็ดทำความอิ่ม ความพอ ก็เกิดปีติปัสสัทธิขึ้นมาเกิดสมาธิขึ้นมา ถ้า ไม่ทำความอิ่มความพอ ศีลก็ไม่เป็นประโยชน์เลยนะ ช่วงศีลสมาธิปัญญา มันเกิดอยู่ด้วยกัน ทำศีลเท่านั้นให้สมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว พิจารณาถึง ข้องดเว้นนั้นที่เราทำได้ที่เรางดเว้นในอิ่มพอใจ เกิดสมาธิขึ้นมาในเกิดปัสสัทธิสมาธิขึ้นมาในตัว ต่อท่านเลย ให้มันอยู่นั่นเสียก่อน มันปัญญานั่นเอาไว้ตอนหนึ่งต่างหาก เจริญให้มัน ชำนิชำนาญจำเริญให้มันเจริญให้มันคล่องแคล่ว ทำให้มัน เป็น ภาวิโตปมริปโตเป็นว่าเจริญให้มากทำให้ยิ่ง จึงจะเป็นไปเพื่อความรู้ ความรู้ยิ่งขึ้นมา ทำนิดๆหน่อยๆ เลยขี้เกียจเสียเลยไม่จะทำ ข้างหลัง ครัวหาไม่เห็น ไม่ทราบว่าศีลไปอยู่ไหน เรารักษาศีลนั้น รักษามาแต่ไหนแต่ใดมา สมาทานศีลกับสมาทานแต่ไหนแต่ใดมา ศีลไม่อิ่มไม่เต็มศีลไม่พอไม่สมบูรณ์บริบูรณ์สักที พุทธศาสนามันจะเจริญได้ยังไง จะศีลห้าศีลแปดก็ยังไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ สมบูรณ์บริในที่มีสมบูรณ์แล้ว แต่ไม่เกิดให้แก่แต่ไม่พิจารณาอิ่มให้เต็ม มันก็ไม่เป็นผลประโยชน์อย่างยิ่งใหญ่ อาตมาพูดถึงเรื่อง ของเก่า เรื่องกราบเรื่องไหว ก็เรียกถึงคุณพุทธธรรมสงฆ์ของเก่า เรื่องศีลสมาธิปัญญาก็ของเก่า ตอนไหนแต่ไรมา เรื่องสัจธรรมทั้งสี่ก็ของเก่า โพธิปัจจยธรรมสามสิบเจ็ดก็ของเก่า ท่านเทศที่ไหนที่ไหนก็ของเก่านี่แหละ ศีลสมาธิกับสมาทานนี่แล้วเราเรา ศีลกับสมาทานนี่แล้วเราเรา สมาธิก็ตามๆต่างๆพูดแล้วพูดเรา จะให้พูดยังไงกันอีก ทำเรื่องของเก่าพระพุทธเจ้าท่านเทศนาของเก่า ของอันนี้เอง ทำไม่อิ่มไม่พอ ก็เลยเป็นของเก่าเรื่อยไป เอาของเก่านั่นแหละพวกผู้พวกเราที่มา ฟังเทศน์ของเก่าคนพูดเก่า ผมฟังที่ไหนกับคนผู้เก่านี่แหละ ธรรมะที่ท่านเทศนาบรรยายเลย อธิบายกว้างกว้างไป ตามองหาน้องท่าน เลยเข้าใจเป็นของใหม่ เลยหลง หลงของเก่าใช่ แท้ที่จริงแต่ศีลสมาธิปัญญานั่นเอง ให้เข้าถึงหลักของเดิมเสีย ทั้งหมดเรื่องนั้น ธรรมทั้งหลาย ไม่มีอื่นไกลไม่ไม่นอกเหนือจากศีลสมาธิปัญญา สมาทานศีลกับของเก่าสมาธิกับของเก่า ปัญญากับของเก่า ถ้าพิจารณาของเก่าซ้ำๆซากๆแล้วมันเบื่อ มันก็เบื่อเลยที่มันไม่เป็นสมาธิปัญญา ศีลมันก็ไม่มีมันก็เบื่อสิ ศีลห้านี้ในตัวของเราเราพิจารณา ลงไปแล้วจะเกิดความพอใจอิ่มใจในความบริสุทธิ์ของตน สมาธิก็จะเกิดความ จะเป็นสมาธิในตัว หาคนคว้าก็อยู่ตรงนั้นแหละ ให้มีที่สิ้นที่สุด เข้าใจว่าของใหม่เรื่อยไป มรรคผลนิพพานฌานสมาธิสมาธิของเก่าทั้งนั้น แนวที่ท่านเทศนาไม่มีไม่มีใหม่เลย แต่พวกเราทำนั้น ทำไม่ถูก ทำไม่ถูกต้องตาม เรื่อง มันจึงค่อยเป็น ของเบื่อหน่าย เดี๋ยวจะหาอุบาย นั่นอุบายนี่อะไรต่างๆอุบายนั้นมันอันหนึ่งเงียบคายมันอีกอันหนึ่งเลย ความเป็นจริงนั้นอุบายนั้น ฟังเทศฟังธรรมของคนอื่นต่างหาก เงียบคายที่คือปัญญาของเราเกิดขึ้นมาให้เหมือนกันกับคนเรา เงียบคายนั้น มันเกิดวูบวาบขึ้นมา ชัดเจนแจ่มแจ้งโดยตนเอง บอกใครไม่ถูก อุบายนั้น ให้เงียบคายนั้น จะบอกคนอื่นก็ไม่ถูก เรารู้ขึ้นมาเอง ชัดเจนขึ้นมาเอง อย่างว่า พิจารณาคุณของบิดามารดาอุปัชฌาย์อาจารย์ คุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์นี่เป็นต้น ท่านอธิบายกว้างขวางไปมากมาย เราก็พิจารณาไปพิจารณาไปตามอุบายของท่าน แต่เวลามันจะรู้จริงๆจัง มันน้อยนิดเดียวเท่านั้น มันเกิดความรู้ขึ้นมา ชัดเจนแจ่มแจ้งจนกระทั่ง น้ำตาร่วงสลาย สลดสังเวช ด้วยเหตุที่เราพิจารณาเห็นจริง ในคุณของ ท่านทั้งหลายเหล่านั้น แล้วจะไปที่เอาอะไรแล้วจะไปอธิบายคนอื่นฟังก็ไม่ถูก เรื่องนั้น อธิบายเปรียบเทียบเปรียบเลย ในเรื่องประการต่างๆความเป็นจริงอธิบายไม่ถูก นั่นเรียกว่าแยกข่ายของแต่ละคน แต่ละคนไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียวกัน รู้แปลกต่างๆกัน รู้คุณต่างๆที่อธิบายมานะ เมื่อรู้แล้วเอาไปอธิบายคนอื่นฟัง อุปมาเปรียบเทียบเปรียบเปรยไปเทศกาลต่างๆอันนั้นเป็นอุบายอีกแหละ แต่คนที่จะรู้จักเห็นรู้แจ้งเห็นจริงนั้น เป็นเงียบคายของแต่ละคน เหตุนั้นจึงว่า ธรรมะไม่ใช่ของ ลึกแลกอะไรหรอกของตื้อๆนี่แหละ พิจารณาของตื้อนี่แหละ ที่จะสำเร็จมรรคผลนิพพานได้ ก็ด้วยเงียบขายนั่นเอง แต่ครั้งพุทธกาล พระไปนั่งภาวนาอยู่ริมทัศะ เห็นนกยางกินปลาก็เอามาเป็นปริกรรม ถึงได้สำเร็จมรรคผลนิพพานนั่นนี้ จะไปลึกลึกซึ้งอะไร ท่านพิจารณาอะไรก็ไม่ทราบ นกยางกินปลา เป็นความรู้ของท่านหนึ่ง รู้ขึ้นมาอย่างหนึ่งต่างหาก ถ้าหากว่าเราไปพิจารณาจะพิจารณาเลย นกยางกินปลา อาจจะไปรู้เลย เห็นสลดเหตุสลดสังเวชในทรัพย์ที่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ก็ได้ อาจจะรู้ด้วย สัตว์เวียนว่ายจะเกิดขึ้นมาแล้ว มันเบียดเบียนซึ่งกันและกัน สัตว์ทั้งหลายเกิดขึ้นมาแล้วกินกัน ตัวน้อยกินตัวใหญ่เลย ตัวไม่มีปัญญา ถูกตัวมีปัญญากินก็ได้ แล้วก็เกิดสลดสังเวชขึ้นมา คำที่ว่า ความรู้มันเกิดจาก สมาธิ มันเกิดตรงนั้นเนี่ย ไม่ใช่เกิดจากอัปปนาเกิดจากสมาธิเกิดจาก อุปจาระเบื้องต้นนี่แหละ อัปปนาสมาธิแท้นั้น มันไม่รู้อะไรหรอก สงบนิ่งแน่วเฉยอยู่เฉยนี่แหละ ความรู้มาเกิดจากอุปจาระตื้นนี่แหละ ความรู้ชัดเห็นจริง อย่างพระพุทธเจ้าของเราเมื่อจะนิพพาน เข้าฌานสมาธิสมาบัติ จนถึงนิโรธสมาบัติ นิโรธไม่ใช่นิพพาน ถ้าย้อนกลับคืนมาถึงปฐมฌาน ย้อนกลับไปถึงจตุตถฌาน พอจตุตจากจตุตถฌานในเป็นพระนิพพานในระหว่างกามาพจรกับรูปาวจร ก็ดูสิ ไม่ใช่รู้ลึกอะไรหรอก รู้ตื้นๆนี่แหละแต่ว่าจิตของท่านแน่วแน่อยู่ในธรรม จิตแน่วแน่อยู่ในธรรมมันพิจารณาธรรมอยู่ตลอดเวลา คนเราอยากจะรู้ลึกอยากจะให้มันลึกเข้าไป พิจารณาลึกซึ้งเข้าไป จนเป็นสมาธิแน่วแน่ เป็นอัปปนาสมาธิแน่วแน่ คิดว่าตรงนั้นจะเกิดปัญญาวิปัสสนา ไม่ใช่ทั้งนั้น ปัญญาวิปัสสนาแท้ไม่ใช่อย่างนั้น เกิดจากสัจจะนี่ ความที่เราจะปฏิบัติให้เป็นไปอย่างนั้น ต้องอาศัยจิต ให้ ต้องให้เข้าใจถึงเรื่องใจ เมื่อเข้าใจถึงเรื่องจิต จิตไปก่อน ถ้าหากไม่รู้เรื่องจิตไม่รู้เรื่องใจมันก็ฝึกฝึกหัดปฏิบัติไม่เป็นไป เป็นไปก็ไม่รู้เรื่อง บางคนก็เป็นไปได้แหละ สมาธิภาวนาก็ไม่รู้เรื่องของเรา ว่าเป็นอะไรต่ออะไร สงสัยเรื่อยไป ให้เข้าใจถึงเรื่องจิตอันหนึ่งใจอันหนึ่ง ท่านก็พูดได้หรอก จิตอันใดใจอันนั้นใจอันใดจิตอันนั้นก็ท่านก็พูดได้เหมือนกัน แต่ทำไมยังพูดถึงเรื่องจิตหรือใจ มันต้องมีลักษณะต่างกันดิ อุปมาจะอธิบายอุปมาให้ฟัง จิต คือผู้คิด คือผู้นึก ใจคือผู้รู้สึกเฉยๆ ใจหมายความถึงของกลาง ไม่คิด ดีคิดชั่วไม่ปรุงแต่ง เป็นบาปเป็นบุญไม่คิด ใจตรงกลางนั่นแหละ จะรู้สึกว่าใจดีรู้สึกว่า เราอยู่ตรงกลาง อันนั้นเรียกว่าใจ ถ้าคิดถ้านึกปรุงแต่งสารพัด ปัญญาอารมณ์ทั้งปวงหมดนั่นเป็นจิต อธิบายอย่างนี้อาตมาอธิบาย ขอให้เข้าใจอย่างนี้ ถ้าหากอยากจะเข้าใจกันจริง เอาเดี๋ยวนี้ก็ได้ให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้ก็ได้ กั้นกั้นลมหายใจสักพักหนึ่ง กั้นลมหายใจสักพักหนึ่ง ไม่มีคิดปรุงแต่ง จะรู้สึกว่ามี ผู้มีผู้นั้นมีอยู่ อันนั้นเป็นตัวใจแท้ ใจนั้นเป็นจิตตังพัสรัง เป็นของเรื่องประภัสสรอยู่ตลอดเวลา แต่หากไม่ใช่บริสุทธิ์ของบริสุทธิ์ ธรรมชาติมันเป็นอยู่อย่างนั้น อาคันตุกะกิเลสจรมาคือว่าไม่ใช่จรมาคิดเราจรไปหาต่างหาก ส่อยสายไปหาอารมณ์ต่างๆนั่นมันจร เรียกว่าจรมา ความเป็นจริงนั้นไม่ใช่จรมา มันปรุงมันแต่งมันคิดมันนึก อันนั้นเราจะต้องฝึกฝนอบรมอันนั้นแหละ เราไม่ต้องฝึกฝนอันอื่นจะฝึกฝนที่ไหน จะฝึกฝนตรงจิตเลยสิ ฝึกฝนเอาอะไรมาฝึกฝน เอาสตินั่นสิ มากำหนด ฝึกฝนตรงนั้นน่ะให้รู้เรื่องของจิต ว่าคิดดีคิดชั่วหยาบละเอียด ตรงหน้าตรงหลัง ให้รู้เรื่องของจิต คิดดีกว่า รู้จักว่าคิดดีอ๋อนี่มันถูกคิดดีคิดชั่วก็รู้จักคิดชั่วละความชั่วนี่ใช่ ตามรู้เท่ารู้เรื่องอยู่ตลอดเวลา ทุกกิริยาบถ ทำนานๆนะเข้า มันก็ค่อยซาลงไปอ่อนลงไป แล้วมันจะเข้ารวมลงมาเป็นใจของเก่านั้น อันนั้นชำระมัน ชำระสะสางมันตลอดเวลาทุกอิริยาบถ มันจะรวมมาเป็นใจของเก่า รวมแล้วมันก็จะออกไปอีก ไปเป็นจิตอีก คิดนึกปรุงแต่งกับชำระของเก่านะอาการชำระอย่างนี้แหละ ชำนิชำนาญรู้เท่ารู้เรื่องของมัน นั่นจะเข้ามารวมด้วยใจ นานนะเข้ามันก็ชำนิชำนาญเรื่องกิเลสทั้งหลายมันก็ค่อยหายจางไปจางไป โดยที่เราไม่ตั้งใจละ ละกิเลสไม่ใช่ละปุบปับทีเดียว มันต้องอาศัยความชำนิชำนาญ หากไม่ชำนิชำนาญแล้ว ถึงเป็นไปก็ ถอนกลับคืนมาไม่รู้เรื่อง ไม่ใช่ของง่ายๆนะการทำภาวนาสมาธิของยากที่ จะดีเด่นสักเท่าไรก็เอาเถอะ แต่ถ้าไม่รู้เรื่องของมันนี่แหละกลับขึ้นมาถ้าขึ้นมาจะเลยไม่รู้เรื่องของเราอีก กลับมาหากิเลสของเก่าไม่รู้เรื่องอีก คนเรายังค่อยเสื่อมจากสมาธิเสื่อมจากตา เสื่อมจากปัญญาตรงนี้เอง การพิจารณาอะไรก็ตามเถอะ รู้เท่ารู้เรื่องของมันดังอธิบายฟังมานั้น แล้วมันมีที่สุดคือมัน รวมลงมาเป็นใจของเก่า มันรวมลงมาถึงใจของเก่า พุทธศาสนานี่มีที่สุดเรียนมีที่จบ ไม่ใช่จบไม่เป็น พระพุทธเจ้าสอนสาวกทั้งหลาย สอนถึงที่สุดแห่งอรหัตมรรคอรหัตผล แล้วก็ส่งไปประกาศศาสนา คำว่าสอนถึงที่สุดแห่งอรหัตมรรคอรหัตผลนั้น อย่างนี้แหละ ถึงที่สุดคือมันเข้ามาเป็นใจ แต่ท่านไม่ได้สำเร็จมรรคผลนิพพานทุกองค์ ถ้าหากว่าไม่มีที่หยุดที่ยั้งแล้วกระโดดโป่งโป่งไปไหนตรงต่าง ใช้ไม่ได้ สมาธินั้นใช้ไม่ได้ส่วนปัญญานั้นใช้ไม่ได้ อธิบายมาในวันนี้ก็เห็นสมควรเลยกล่าวแค่นี้เราจะใช้อะไรก็ได้ พุทโธหรือว่ามานาปาสติสัมมาอรหังพุทโธพองไปทั้งนั้น บริกรรมเป็นเครื่องล่อสร้างให้จิตเข้ามา อยู่ในที่เดียว มันจิตรวมแล้วนั่น มาอยู่ในตัวมันหายไปหรอกมันคำบริกรรมมันนั้นมันวางก็หมด กำหนดเป็นจิตไปแล้วกัน ถึงมันไม่วางมันไม่หาย เราก็วางได้ คำบริกรรมเป็นเหยื่อสำหรับล่อ ให้ปลามากินเบ็ดนั่นแหละ มันปลามากินเบ็ดแล้วนั่นมัน เบ็ดต่อแล้วมันเขาต้องการเหยื่อหรอเขาต้องการปลานะครับ คำบริกรรมเป็นนั้นเหมือนกัน แต่เรื่องต้นนั้นไม่ อยู่จิตวุ่นวายสงสัยคิดถึงโน่นถึงนี้อะไรต่างๆคำบริกรรมให้เชื่อมันจริงๆคำบริกรรมนั้นจิตจะเป็นจริง อันนี้เราเป็นของดี เวลานี้เราจะภาวนาเราจะนั่งสมาธิ อันนี้เป็นของดีโลก ท่านเด็กก่อนเด็กท่านเด็กของผลนิพพานก็เพราะคำบริกรรมนี้แหละ ใจเชื่อแน่วแน่เต็มที่ไป จิตมัน ก็ปล่อยวางอารมณ์ทั้งปวงหมดนั่นเอง อารมณ์ทั้งปวงหมดทิ้งหมดแล้วมันก็ยังเหลือแต่จิต ยังเหลือแต่จิตอันเดียวก็ เขาก็จับจิตมันได้ นั่นไม่ต้องถึงใจก่อน จากว่าจิตนั่นได้ อยู่ในอารมณ์เดียว เรียกว่าเอกัคคตารมณ์ พอเขาพิจารณาอารมณ์เดียวนั่นแหละ คำว่าอารมณ์ในอันเดียวในที่นี้นั้นหมายความว่าแน่วแน่ในอันเดียว จะพิจารณาพุทโธเรื่องพุทธคุณก็พิจารณาแต่พุทธคุณอันเดียว โดยที่เราตั้งใจก็ดีเลยไม่ตั้งใจก็ดี บางทีไม่ตั้งใจ แต่มันคิด มันต้อง มันต้องไอ้ กระจายตัวเองแบบเรื่องคุณของพระพุทธเจ้าคิดต่อเนื่องกันไป โดยที่ไม่ตั้งใจว่าจะพิจารณามันไม่พิจารณาตัวเอง แน่วแน่ในนั้น เรียกว่าเอกัคคตาเลยอันนั้นพิจารณาอารมณ์เดียวอยู่ในอารมณ์เดียว พิจารณาแล้วก็ อย่างว่าให้ฟังมาเนี่ย มันรวมลงไปว่า พุทธคุณ คุณของพระพุทธเจ้า กว้างขวางยืดยาว ไปในผลที่สุด มันรวมเข้ามาในตัวของเรา